โยสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree วันนี้เราจะมารีวิวอะไรวะ เราก็ยังไม่รู้เลยเช้งคือเช้งบอกว่าวันนี้มีของที่จะมารีวิวนะครับเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรก็เดี๋ยวมารู้ไปพร้อมกันเลยมาไหนเอาอะไรมารีวิว
อ่ะ
ดูจากขนาดแล้วนะครับน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ
เลย ห้ามดูตรงนี้วันนี้บอกว่าคืออะไรพูดเลยว่าสิ่งเนี้ยล็อกจะต้องตกตะลึง ไม่ไงล่ะไม่ไงล่ะ
นี่นะครับก็คือสิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ลาย
ไม่ใช่ที่แกะพัสดุนี่
อ๋อไม่ใช่สติกเกอร์เหรอ
เฮ้ยมาเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
คือสิ่งเนี้ยทุกคนเชงเห็นมาโดยบังเอิญแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันใช้ยังไงมันใช้ได้จริงหรอยังไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรมารอดู
เพื่อความสะอาดนะครับทุกคน
พอแล้วมันจะเป็นอะไร
<laughs> ไปดู
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ว้า ว
ก็คือโปสการ์ดนะครับที่มาจากประเทศไต้หวันนะครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
จานเฮ้ยกันกระแทกน่ารัก
เฮ้ย เดี๋ยวนะก่อนที่จะไปรีวิวของที่อยู่ข้างในกูขอไอ้นี่ก่อน
รีวิว bubble bubble น่ารักดู bubble ดี
เฮ้ย อันนี้คือดีมากทุกคนคือแบบโอ้โหเป็นกระเป๋าได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเอาป่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปทำทดสอบโยน
เฮ้ย
iPad ล็อกเอาเนี้ยเป็นเคสแล้วโยน
iPad ทำไม
iPad ล็อกมาจากบนหลังคาบ้านเอาไว้
ต้อง iPad กูล่ะ
เอาก็ทดสอบแข็งแรงแค่ไหน
iPad แกไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปทำคลิปทดสอบความแข็งแรงของ bubble wrap อันนี้กันเถอะ
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
โอเคสิ่งที่เราจะรีวิวคืออะไรวะสรุป
อ่ะให้ลองเดาว่ามันคืออะไรให้เดาจากสิ่งที่มีเนี่ยล็อกว่ามันคืออะไร
มีตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับมีกล่องปริศนาแล้วก็มี
อะไรก็ไม่รู้
ตะแกรงเหล็กนะครับมี
แล้วก็ไม่รู้
น่าเหมือนจะเป็นตะเกียบนะครับแล้วก็ไม้โอ้โหแหลมๆด้วยนะวิระวังนะระวัง
อันนี้ระวัง คิดว่ามันคืออะไรใบ้ให้ว่าเกี่ยวกับอาหาร
น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปิ้งย่างแน่เลยดูแล้ว
ใช่มันคือเตาย่างกระดาษใช้แล้วทิ้งคือมันเป็นเตาที่เป็นกระดาษใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย
เหรอ
คือฉันงงตรงที่ว่ามันเป็นกระดาษมันจะไม่ไหม้ได้ไงมาลองดูกัน
งั้นเดี๋ยวเราต้องมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบเตากันก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมาดูว่าอันนั้นมีอะไร
โอเค
มาเงียบเงียบเงียบยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ
โอ้
ว้าว
โหมีช็อกโกแลตด้วยทุกคน
นี่ไง ช็อกโกแลตบ้าเลยค่ะ อ๋อนี่ไงเขามีบอกอยู่ว่าทำยังไงอุ้ยมีผงถ่านรั่วออกมาด้วยครับขนส่งได้ดีมากเนี่ยมันเป็นผงถ่านเห็นปะ
เออว่ะ
เขาบอกว่าให้แยกสองอันนั้นออกมาอ๋อล็อกอีตะเกียบอันนี้มันคือที่เอาไว้ปิ้งข้างบนเว้ย
เป็นเหมือนตะแกรงอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เอาแล้วตะแกรงที่ให้มาไว้ทำอะไร
เดี๋ยวเราขออ่านไอ้นี่ก่อนนะ
มาเราจะมาลองค่อยๆประกอบกันนะคะอีเนี่ยมันคือฐานเว้ยและอีเนี่ยจะต้องอยู่ข้างบนมันแต่ว่าต้องแกะพลาสติกออกซึ่งมันมีผงถ่านน่าจะเละเทะใช้ได้อยู่โหเนี่ยผงถ่านนะคะต้อง
นี่ มันจะเลื่อนนิดนึงนะทุกคนต้องระวังอุ้ยเหมือนเป็นพวก
มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือน feel เหมือนยิปซัมโฟมแข็งๆอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่เราเดาว่ามันคือฉนวนเพื่อไม่ให้ความร้อนมันมาไหม้กระดาษ
ใช่ครับ
ไม่งั้นน่ะเตาหายไปในพริบตา
เตาจะกลายเป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็จะไหม้ตรงเตา
แล้วนี่ข้างๆอ่ะเขาเขียนเอาไว้อ่ะอะไร2 วิ 1 นาที 1.5 ชั่วโมง
ตอนนี้
คืออะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
แต่ถ้าให้เราเดานะเดาว่ามันน่าจะใช้ได้นานสุด 1.5 ชั่วโมงหรือเปล่าคือแบบชั่วโมงครึ่งก่อนที่เตามันจะ
ก่อนที่
พังพินาศไป
จะหมดอะไรอย่างนี้คือความยากของมันคือมันเป็น
ภาษาจีน
ภาษาจีนหมดเลยทุกคน
ขอเปลี่ยนตัวค่ะโค้ชให้บอยเป็นคนทำดีกว่า
หน้าที่ประกอบเดี๋ยวล็อกเองนะครับทุกคน
ล็อกมันรำคาญที่ฉันอืดอาดชื่นยา
โอเคตอนนี้เราก็มีตัวขาแล้วก็ตัวเตาแล้วก็ตัวถ่านแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็จะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
ตะแกรงแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เป็นที่วางตะแกรงเอาไว้ให้เราวางอาหารแล้วก็ปิ้งได้นะครับ
มันจะต้องมีแบบว่า
การแงะแกะกาวนิดนึง
ให้เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ตรงนี้นี่ปึ๊บนี่เห็นไหม
อ๋อมันเป็นแง่งเว้ยทุกคน
เป็นเงี้ยงออกมาอย่างเงี้ย
เป็นแง่ง
เงี้ยง
แง่ง
พอมี
เขาเรียกว่าแง่งไม่ใช่เหรอ
แง่งก็ได้วะอ่ะพอมีแง่งแล้วปุ๊บเราก็นี่เอาตรงนี้
แล้วก็เอาแง่งไปเสียบกับแง่งอีกทีนึง
ใช่แล้วก็
แล้วข้างบนก็จะมีแง่งมากมาย
แง่ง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 
แล้วเราก็ไปดึงแง่งอีกข้างหนึ่ง
ใช่เหมือนกัน
ได้มันออกมาเป็นแง่งแล้วก็เอาแง่งไปเสียบกับแง่งจะได้มีแง่งเต็มไปหมดเลยมีทั้งแบบแง่ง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 
No! God, please, no! No! No!
ไม่ห้ามกูด้วย
ไม่ตามสบายเลย อยากจะรู้ว่ามันจะแง่งไปถึงไหน
เหนื่อย
นี่แบบนี้แบบนี้
ล้อถูกด้านเปล่าอ่ะ
ถูกแล้วแน่นหนาไหมแน่นหนาแน่นหนา
เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบแง่ง
เลิกเรียกมันว่าแง่งสักทีอันนี้เขาใช้มาเพื่อเป็นเหมือนตะแกรงนะครับเป็นไม้
เฮ้ยน่ารัก
นี่ถ้าประกอบถูกมันก็จะระยะ
เบี้ยวๆอะเหรอ
ระยะห่างเท่ากันพอดี
นี่เอาไม้เข้าไปในแง่ง ทุกคนเพื่อเป็นการกวนประสาทล็อกแฮชแท็กแง่ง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 ในคอมเมนต์เร็ว
แล้วแล้วแล้วช่วยกัน
อ๋อฉันเดาได้อย่างหนึ่งแล้วล็อกว่าอีตะแกรงมีไว้ทำไม
เอาไว้วางบนอีกทีนึง
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราปิ้งย่างของเล็กๆเนี่ยมันจะร่วงลงไปไหม้ไฟ burn บี้ไป burn หมดนะคะ
burn baby burn
ล็อกมันผิดรู เราอยากช่วยเราอยากช่วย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 
ช่วยอยู่เฉยๆนะครับ ไอ้เช้ง มันเกินแล้ว
อ้าวทำไมเขาให้มาเกินหรอ
ก็เผื่อไงเผื่อว่ามันชำรุดเผื่อว่ามันหายอะไรอย่างนี้จะได้มี spare ไว้เสร็จแล้วเฮ้ยหน้าตาดีนี่
นี่แล้วก็เอาตะแกรงวางข้างบนเฮ้ยสคริวผิดอ่ะเฮ้ยสคริวแล้วประเด็นอะล็อก
ครับ
เราจะย่างมันตรงไหนตรงนี้หรอ
ถ้าย่างตรงนี้เนี่ยคาดว่า
จริงเขาเขียนว่า outdoor อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฝ้ามันจะดำเป็นปีนะคะ
ใช่
มึงไม่ต้องมันจี้เจ้าลงมาเลยนะ รู้นะว่ากำลังแอบดูจังหวะที่ดีที่สุดจะโดดลงมาใส่หัวพวกกูใช่ไหมมึงไม่ต้องเลยนะ ชาดา คือกลัวว่าข้างในมันจะขมงโฉงเฉงไปเว้ยทุกคนเราก็เลยออกมาข้างนอกตรงแบบที่จอดรถนะคะ แล้วแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาวางก็เอาเก้าอี้เน่าๆที่พูดเลยว่าเน่าเน่าจริงๆแล้วแหละ <laughs> มาเป็นฐานเอามาตั้งนี่เราเอามาตั้งไว้กลางแจ้งอย่างนี้เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็กลัวว่าแบบฟืนไฟมีปัญหามันจะได้แบบไม่อันตรายเนาะบอยขั้นตอนนี้น่าจะยากที่สุดจุดไฟค่ะบอย
เราจะมาลองจุดไฟกันนะครับผม ครับ
Very good ค่ะ อันใหม่ อันใหม่ อันใหม่
อันใหม่
ลอง ไม่รู้ชาติหน้าจะติดไหมแบบเนี้ยล็อกจะลอง hack เปล่าแบบว่าเขาไปเจอ hack หนึ่งในเน็ตเว้ยเหรอ
อะไรวะ
มีคนเขาบอกว่าลองใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
อ๋อหยอดไปใช่ไหม
ลองดูไหม
โอเคลองดูลองดู เฮ้ย
พยางอะไรแบบ พยางใครเป็นคนคิดเนี่ย
ฉลาดล้ำลึกมากอ้าวทุกคน
อ้าว
มันดับไปแล้วอะแอลกอฮอล์ดับไปแล้วแต่ถ่านยังไม่ติดไฟเลย
อ้าวน้อยไปเหรอหรือว่าแอลกอฮอล์ที่เรามีมันไม่เจ้มจนนั่นไงเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอเราจุดอีฐานให้ได้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
นี่ไงเริ่มติดฐานเริ่มติดฐานแล้วเริ่มติดฐานแล้วติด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 แล้วนี่ไงติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอ้หนึ่งก้อนถ้วน
นี่ติดแล้วติดแล้วทุกคน
ตาติดตา
A few minutes later.
ว่าจะติดหน้ากูดำหมดแล้วเนี่ยเป็นเด็กเป่าทาน
ทุกคนเวลาถ่านมันติดไฟมันจะเป็นประกายอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้ว โอ้
มันจะค่อยๆแบบว่า ignite
แล้วว่าน้องเขาร้อนระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเอาไส้กรอกของเรามา
มา
อุปกรณ์ที่เราจะเอามาย่างน่ารักไหมคะ
นี่คือการปิ้งบาร์บีคิวของคนเหงานะครับปี 2021 นะครับมาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของเตาปิ้งกระดาษใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันจะปิ้งของได้ไหม
มันจะได้ไหมมันจะรอดเหรอเราปิ้งโง่ๆไส้กรอกกับเบคอนนะคะทุกคน
มองว่ามันน่าจะสุกง่ายที่สุดแล้วล่ะ
เฮ้ยโอ้โหมีกลิ่นมาแล้วอะ
กินอะไรกินไหมหรือว่า
เฮ้ยกลิ่นย่างๆมาแล้วอะทำไมเร็วจังอะ
เริ่มมีความสีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนเฮ้ยเขาเริ่มจะงอตัวแล้วเห็นไหมเบคอนเนี่ยเวลาสุกเขาจะเริ่มแบบเอ้ย
ไหนไหนขออีกทีดิ
พอตอนแรกเขาจะอย่างนี้พอเขาสุกก็จะเอ้ย
<laughs>
ว้าวดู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 
เฮ้ยน้ำมันออกแล้วน้ำมันออกแล้ว
ไส้กรอกกูเกียมแล้วเนี่ยเหรอ
ไส้กรอกเริ่มมีรอยเป็นปื้นๆนะครับทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยดูไขมันตรงนี้ดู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 เบคอน
ดูเบคอนแล้วก็ดูไอ้นั่นนะครับ
เหนียวห้าเนิร์ดมาปิ้งอะไรตรงนี้ขอชิมหน่อยปิ้งปลาทูให้หน่อย
ไม่มีเว้ย
นี่ดูเบคอนไขมันมันแบบเต็มที่มากปุดปาดปุดปาดอีไส้กรอกสองอันนี้เอาขึ้นมาได้แล้ว
น่ากินน่ากิน เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เราจะทาน้ำจิ้มบาร์บีคิวให้เขาด้วยนะครับ
นี่
เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ
รสชาติถือว่าได้อยู่คุ้มราคาจำราคาไม่ได้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่าราคาเท่าไหร่แต่แนะนำดอกจันตัวใหญ่ๆเลยนะว่าเอามาใช้กลางแจ้งเพราะควันมันเยอะมากถ้าแกใช้ในร่มแกใช้ในห้องนะ
ได้ ใช่ ก็อาจจะไฟไหม้
เป็นลม ดูดิประทับใจว่ะเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองชิมยั่วคุณผู้ดูหนึ่งอันก่อนเลยนะครับเพราะว่า
มันร้อนมากเลยนะสิอันที่นายหยิบไปนะจอร์จ
ตอนนี้คือกลิ่นแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
ห้ามใจไม่ไหวมีคนห้ามใจไม่ไหวแล้วร้อน
แล้วครับ
ก็บอกอยู่ว่าร้อน
รออีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวร้อนเกิน
เฮ้ยระหว่างที่ไฟยังไม่มอดเนี่ยฉันมีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะลองเอามาปิ้งดูหรอ
อะไรอ่ะ
เรามีแซลมอนอยู่ในตู้เย็น
โอ้
ลองดูไหมว่าปิ้งแซลมอนได้ไหม
ลองดู
ไปแซลมอนชิมอันนี้ก่อน ระวังไม้ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากได้ feel มาก
feel แบบกลิ่นถ่านนิดๆใช่ไหมไฮยา
อร่อยเลยทุกคน
ยอด
สุดยอดใช้ได้ใช้ได้
ไปเอาแซลมอนมาไปเอาแซลมอนมา
ไปเอามา
เผลอแป๊บเดียวเท่านั้น
<laughs>
ไปมาแรงกันไป ไม่เลยนี่ปลาเราสีสวยมากทุกคนโอ้ยเอาน้องเขาเป็นแนวนอนเลยไหมเขาไม่มีใครมาแย่งที่เขาแล้ว
แน่ไปนอนคนเดียวเลยนะ
ว้าวเฮ้ยเอาหนังปิ้งหนังหนังคือสุดที่ไรที่สุดให้น้องยืนด้านหนังอ่ะอ๋อด้านหนังลงอ่ะให้หนังแบบเกรียมเกรียมอ่ะไอ้ยา เฮ้ยมันดูดีมาก โอ้ my god เชดา ประทับใจมากคืออีพวกเนี้ยพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าปิ้งได้อยู่แล้วแต่ว่าไอแซลมอนเนี่ยมันเอาอยู่ด้วยว่าเหรอ
คือแซลมอนเนี่ยเราเอาออกมาจาก freeze นะแข็งแข็งบกบกเป็นก้อนหินเลยอ่ะ
แล้วมันเอาอยู่อ่ะ
ใช่
มันมีเรื่องที่เช้งกังวลอ่ะเหรอจะดับมันยังไงวะเดี๋ยวมาหาวิธีดับอันนี้เอาไปอยู่โซนนู้นไหมไว้ก่อนดับเพลิง ตรงนี้ก็พอพ่อ
เข้าใจพนักงานที่อยู่ร้านปิ้งย่างก็วันนี้แล้วครับผม
<laughs> มันร้อน
ว่ามันร้อนหน้าขนาดไหน
เช้งจะคอยจับตาดูล็อกอย่างใกล้ชิดไม่ต้องห่วง
มานะ
โว้ ดับยังอ่ะเขาดับยัง
ไม่แน่ใจ
ดับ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 เอาให้น้องมอดก่อน
โอเค มอดแล้ว
ก็สนุกดีนะเหมาะสำหรับ outdoor activity สั้นๆ แคมปิ้งชั่วครั้งชั่วคราว
ใช่
น่ารักดีตอนนี้น้องก็เละเป็นโอริโอแล้วนะคะ มาดูผลงานม่อนของเรากันว่าม่อนที่เราปิ้งมันจะเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหไม่ออกนี่อย่างนี้ดีกว่านี่สวยงามไหมสวยงามอยู่ไหม
ถูกแล้ว
เราจะดูให้นะว่าม่อนเนี่ยมันโอเคไหม มันโอเคมากมันหอมมันหอมถ่านนะเนาะ
ตอนนี้แซลมอนน่ะหอมถ่านแต่หัวกูเนี่ยเหม็นถ่านมาก
หัวพวกกูเหม็นมากเฮ้ยโอเคคุ้มราคานั่นแหละทุกคนเตากระดาษใช้แล้วทิ้งพกพากลางแจ้งอะไรก็แล้วแต่ชื่อมันเยอะเหลือเกินเป็นไรครับป้า
เตะโต๊ะ
เป็นไรไหมลูก เจ็บไหมลูกอ๋อ คือเราไปหาราคามาแล้วสรุปเช้งสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคนราคา492 บาทรวมค่าส่งก็ประมาณ500นิดๆถือว่าคุ้มราคามาก500กว่าบาทได้ขนาดนี้นะคะคือมึงก็หิวใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราจะหาของแปลกๆมารีวิวให้ดูอีกถ้าเราเจอของที่เราอยากจะรีวิวเนาะหรือของที่น่าสนใจจิ้มให้หน่อยเยี่ยมมาก นะ
นั่นแหละทุกคนคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็ติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ
อันนี้ผ่านจัดไป
อันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยเรื่องสุดท้ายลืมบอกไปจริงๆแล้วอ่ะเตาวันนี้เขาถูกออกแบบมาให้แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะ
เรากะจะเก็บตะแกรงไว้มันยังดีอยู่
ใช่
ตะแกรงแล้วก็ไอตัวไม้เสียบๆเก็บได้ที่เหลือก็อาจจะต้องทิ้งนะคะมันเป็นกระดาษมันทั้งไหม้บวกกับโดนน้ำไปแล้วน่าจะไม่ไหวแล้วอะ
ส่วนนั้นน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวิฮิว
ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือว่าเราหิว
แล้วมันอร่อยนะแต่เราก็หิวด้วยแหละ
รู้อย่างเงี้ยเอากุ้งมาย่างเลยดีกว่าหรอ
เอากุ้งเกิ้งอะไรนะหมูเลยไหมชาบู
ซื้อมาใหม่อีกอันนึงนะ
แล้วทำไมเราไม่ใช้เตาในครัววะ ทำไมเราไม่ไปปิ้งในครัววะมันต้องออกไปให้ยุงกัดด้วย